รออีกจักหน่อยก็แล้วแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหม่ำหมูพี่น้อง ข้าวคั่วก็คั่วเองเด้อพี่น้องข้อยบ่เอามาจากเมืองไทยเพราะว่าย้านมันอับมันหยังเนาะ เราเฮ็ดยามใดเราก็คั่วยามนั้น ลูกค้าสิได้ติดใจพี่น้อง นี่ คั่วเองปั่นเองค่ะ ปั่นข้าวคั่วพี่น้องปั่นเอง คั่วแล้วก็ปั่นเองเฮ็ดเองทุกอย่างค่ะ มันสิได้หอมค่ะ มันสิบ่ได้กลิ่นสาบกลิ่นหยังเพราะว่าสิเฮ็ดหม่ำมันหม่ำหมูให้พี่น้องค่ะ ข้าวคั่วก็คั่วเองปั่น ปั่นแล้วก็สวยงามพี่น้องเบิ่งแหน่ หอมพร้อม คั่วเอง มื้อนี้มาเฮ็ดหม่ำหมูพี่น้องพาเฮ็ดหม่ำหมู เฮ็ดหม่ำหมูแล้วก็สิเฮ็ดซาลาเปาต่อ มาเบิ่งเด้อค่ะ นี่ คั่นหม่ำหมู ทำหม่ำแล้วเนี่ย นี่พี่น้องได้หม่ำสวยๆค่ะ วิธีเฮ็ดก็อยู่ในช่อง แหม่มครัวไทยในสวีเดนเด้อพี่น้อง มีส่วนผสมมีทุกอย่าง อันนี้ชีวิตประจำวันก็ลงหม่องนี้ล่ะค่ะ นี่คั่นให้เป็นกำมือเลยพี่น้องเอ้ย นี่ งามๆเห็นบ่ค่ะ สเต็งปะปะ ดูวิธียัดกันค่ะ นี่ นี่ไส้นะคะ นี่พี่น้องมาคุณวิธียัด นี่วิธียัดไส้กันค่ะ เรายัดด้วยมือนะคะ เผื่อคนทางบ้านเราไม่มีเครื่อง เราจะ บอกวิธียัดด้วยมือค่ะ เดี๋ยวเจอกันวิธีมัดค่ะ สเต็งเนี่ย มาพี่น้อง อันลงทั้งสองหรอกเพราะว่าเฮ็ดเทียเดียวเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นก็อันเฮ็ดสูตรให้เข้าเจ้า ผู้ใดอยากได้สูตรก็เข้าไปเบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ก็สิ ยัดอัน เล็กๆเก็บปะไปนอน Jo, jag har trycka. Inte te se va? Jag har trycka länge.
Ja, den är på, ja.
Ja.
Ja, men jag trodde jag skulle stänga av där.
Nej, jag sa det ไปนอน <laughs> มาถ่ายรูปให้แล้วก็บอกไปนอนพี่น้อง ถ้าแต่ถ่ายรูป มายัดเป็นหมู่กันพี่น้อง นี่ อันเฮ็ดใส่กระบวยเพราะว่าหยังติอยากให้พี่น้องเห็นนำ ว่าอั่น ถ้ายัดใส่เครื่องก็คือสิสำบายโพดจั่งซี้นะค่ะ อันบางเทื่อพี่น้องบ้านเราเขาเจ้าก็อั่น แบบว่าบ่มีแนวยัดเนาะพี่น้อง ถ้าบ่มีแนวยัดอีหลีก็ปากขวดเด้อค่ะ เอาเอาขวด ขวดโค้กขวดหยังเรานี่มาตัดค่ะ ตัดแล้วก็ เอาไส้มาใส่แล้วก็ ยัดเด้อพี่น้องเฮ็ดบ่ได้ยากดอกค่ะ นี่ทำเองขายเองค่ะ บ่ต้องไปรับเพิ่น รับก็ได้กำไรนิดหน่อยพี่น้อง เอาสูตรอยู่ในไอ้ครัวไทยในต่างแดนเด้อค่ะ ที่อั่นข้อยลงไว้นั่นล่ะค่ะ เอาไปเฮ็ด นี่ล่ะสูตรนี่เป๊ะเลยบ่ต้องเติมหยัง สูตรที่ลงไว้น่ะค่ะ ตามไปเบิ่งเด้อค่ะ ตามไปให้กำลังใจแหน่ บ่เห็นหน้าดอกสูตรนั้นแต่ว่าได้ยินเสียงเสียงคือเก่าล่ะค่ะ เสียงเก่าล่ะ จำได้อยู่ดอกเนาะเสียงน่ะ แต่ว่าก็สิเว้าไทยคล่องๆ ผิดๆแหน่เพราะว่าก็ อันมาอยู่เมืองนอกโดนแล้วเนาะพี่น้องก็บ่ได้ดัดจริตดอกแบบว่า อันอยู่บ้านเราก็เว้าภาษาอีสานเนาะ บัดนี้ก็ มาอยู่นี่ก็อั่นหลายภาษาพี่น้องบางเที่ยอั่น อัน ลูกค้าบางเที่ยอั่น ฝรั่ง ไส้กรอกอิหยังจั่งซี้ซาลาเปาปาท่องโก๋เนาะ ฝรั่งเพิ่นก็กินอยู่ค่ะ เพิ่นก็กินบางเที่ยเราก็เว้าภาษาอังกฤษภาษา sweden มันหลายภาษาหลายจักสิเว้าภาษาใด ก็ปนปนกันไปเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดไปเว้าไป ใส่ถุงมือเด้อค่ะบ่แม่นบ่ใส่เด้อ อันถ้าเพิ่นพองขึ้นมาเนาะพี่น้องย้านไส้เพิ่นขาดเนาะเราก็ใส่เข็มใส่เข็มแทง ให้เพิ่นมีลมออกมีรูออกเนาะพี่น้องเพิ่นสิได้อั่น ก็เฮ็ดไปเว้าไปเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นหมู่กันไป นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดหยังมันมันมันบ่ได้ยากดอกเราก็เรียนรู้เนาะพี่น้องก็อยากให้พี่น้องผู้เพิ่นนั่นอยากมีอาชีพเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นก็เลยลงไว้เพราะว่าอันนี้อาชีพแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้มาหรอกค่ะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้มาก็เฮ็ดมาตลอด เพราะว่าอั่น เรามาอยู่เมืองนอกก็ หาของไทยกินยากเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่ได้บักหลาย หาของไทยกินยากบัดนี้เราก็ อันแบบว่าของอยู่นี่มันก็พูดถึงว่ามันก็ ถูกกว่าอยู่เมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ อัน ถูกนี่หมายถึงว่า อันพวกตับพวกหยังเขาเจ้าก็บ่ได้ขายแพงเนาะพี่น้องมันก็ มีครบมีหยังนะก็ แค่ข้าวคั่วเราก็คั่วเองค่ะ ข้าวคั่วนี่คืออั่นเขาเจ้าบ่มีขายดอกก็แต่ว่าก็คั่วเอง เฮ็ดเองล่ะค่ะดัดแปลงเอง ให้เหมือน คือเมืองไทยเลยพี่น้องคือ อัน ถ้าสมมุติว่าเครื่องในจั่งซี้ ฝรั่งเพิ่นบ่ใคร่กินจั่งซี้เพิ่นก็เอามาขายก็บ่ได้แพงค่ะ บ่ได้แพงคือบ้านเรา มันก็พอ พอบรรเทาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ นี่เห็นว่าไส้กรอกงามๆโอ้หม่ำหม่ำหมูมื้อนี้อันผู้เพิ่นบ่กินงัวเพิ่นก็กินหมูเนาะพี่น้องงัวเฮ็ดไปบางสองสามมื้อแล้วบัดนี้ก็มาเฮ็ดหมูต่อค่ะ มาเฮ็ดหมูต่อ อันเพราะว่า ลูกค้า อัน ผู้หนึ่งกินหมูผู้หนึ่งกินงัวเนาะพี่น้องมันก็ธรรมดาล่ะ เฮ็ดตามใจลูกค้าเนาะถ้าเราสิมาเฮ็ดตามใจแม่ค้าบ่ได้ค่ะเพราะว่า ลูกค้าอยากจั่งใดลูกค้ามักจั่งใดเราก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นน่ะพี่น้องเฮ็ดให้เพิ่นแซ่บเพิ่นก็ซื้ออีกอันขายมาโดนแล้วเด้นี่ค่ะผู้ใดอยากได้สูตรก็เข้าไปเบิ่งเด้อ อันไปเมืองไทยบ่เฮ็ดเพราะหยังติฮ้อนพี่น้อง ไปเมืองไทยก็คือว่าไปพักผ่อน อันอยู่นี่ก็สู้งาน เฮ็ดทุกอย่างค่ะ อันที่ได้เงิน เฮ็ดทุกอย่างเฮ็ดข้าวต้มขนมขายเฮ็ด ไส้กรอกเฮ็ดหม่ำเฮ็ดแหนมเฮ็ดทุกอย่างล่ะค่ะ อันเพราะว่า เราเคยทุกข์มาเนาะพี่น้องเนาะมาเห็นเงินเราก็เฮ็ดล่ะอยู่นี่เพิ่นก็ได้เงินไคแน่ก็อยู่เมืองไทยอยู่ บางคนว่าเอ้าบัดไปเมืองไทยคือจั่งบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดล่ะค่ะเฮ็ดอยู่นี่หมดปีหมดชาติ ไปอยู่เมืองไทยเดือนเดียวเนาะพี่น้องเนาะเราก็ซื้อกินเราก็อยากชิมรสชาติของคนอื่นเบิ่ง ว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ถ้า อันไปเมืองไทยก็ไปเปิดคอร์สอันให้เขาเจ้ามาอั่นหาเฮ็ดอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าบางคนก็เฮ็ดนำบางคนก็บ่เฮ็ดนั่นล่ะเพราะว่าเขาเจ้าก็บ่มีทุนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บ่มีทุน อันเพราะว่า บางเที่ยทุนมันก็หลายอยู่เดะ อันสิไปซื้อเนื้อบดจั่งซี้ อันนี้เอาเนื้อดีเด้อพี่น้องเฮ็ดหม่ำ อันถ้าสิไปซื้อเนื้อดีจั่งซี้ มันก็แพงเนาะพี่น้องคนบ้านเราน่ะ ไส้กรอกเขาเจ้าก็ไปเอาพวงนมพวงหยังนั่นล่ะมาเฮ็ดให้เห็นอยู่ แต่ว่าก็ เฮ็ดตามอันนั้นล่ะเนาะพี่น้องเพราะว่า อันทรัพยากรมันมีส่ำนั้นเราก็ขายถูกเนาะ อยู่เมืองไทยเพิ่นก็ขายกรอบละห้าบาทสิบบาทนึงก็ถูกคักพี่น้องแต่ละตนเขาเจ้าไปเห็นก็โอ้ยสงสาร การ บ้านเราเนาะพี่น้องก็บ่ใคร บ่ใครมีเงินซื้อกินปานใดดอกอยู่นี่เขาเจ้าก็เฮ็ดงาน อัน บางเทื่อเขาเจ้าก็ บ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวนะค่ะผู้เฮ็ดกับข้าวก็คือเฮ็ดกับข้าวขายผู้เฮ็ดงานก็คือเฮ็ดงานแล้วก็หาเงินมาซื้อกินล่ะพี่น้องซั่วสิได้เงินเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ หาคือกันเราก็ต้องเฮ็ดแซ่บๆให้เพิ่นกินคือกันล่ะค่ะ บ่แม่นว่า อันได้เงินเพิ่นเฮ็ดบ่แซ่บเพิ่นก็ซื้อเที่ยเดียวล่ะค่ะเพิ่นบ่ซื้ออีกดอกคันบ่แซ่บนั่นน่ะ อัน บ่ว่าเพิ่นว่าโตล่ะ คันบ่แซ่บเพิ่นก็ซื้อกินเที่ยเดียวแหล้วเนาะพี่น้อง ไส้ข้อยคือสิ <laughs> ส่งบ่พอนี่ล่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนมัดเด้อพี่น้อง ตอนมัดก็บ่ได้เฮ็ดหยังยากดอกค่ะ ข่อยก็บ่ได้มัดคือไส้กรอกเด้ข่อยก็หมุนรวยๆๆๆเอาโลด บัดนี้ไปตากตากแล้วข่อยก็จั่งมาตัดพี่น้อง หมุนก็บ่ยากดอกเดี๋ยวสิหมุนให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยหมุนบ่ยาก เพราะว่าไส้ข่อยหมดแล้วข่อยสิหมุนให้พวกเจ้าเบิ่งพี่น้อง เอาออกง่ายๆเห็นบ่ค่ะเห็นบ่ อันเห็นอยู่ดอกเนาะ นี่จับจังซี่พี่น้องจับกำบ่ให้เพิ่นแตกหมุนนั่นได้คอแล้วพี่น้อง นั่น หมุนจังซี่ล่ะค่ะ อันหม่ำเพิ่นก็สิอัน กอกใหญ่จักหน่อยเนาะพี่น้องเฮ็ดกอกใหญ่ๆ ให้ลูกค้าเลยกินสะใจไปเลย นี่ค่ะ หมุนเพิ่นก็สิได้เป็นกอกเป็นกอกเนาะพี่น้อง อัน มื้ออื่นก็สิแม่นอันมื้อนี้เฮ็ดซาลาเปาพร้อมเด้อพี่น้องแต่ว่าก็สิลงคลิปมื้อใดก็จั่งเบิ่งอีกเที่ยเพราะว่าแม่ค้าอยู่ผู้เดียว เพราะว่าอยู่ผู้เดียวค่ะพ่อใหญ่ก็สิไปเฮ็ดงานก็สิบ่มีคนถ่ายคลิปให้ แต่ว่าก็อั่นเฮ็ดเรื่อยๆอยู่ดอกแต่ว่า ก็บ่ได้ลงมื้อนี้มื้ออื่นดอกแต่ว่าก็พูดถึงว่าเนาะ อันเฮ็ดแล้วก็ มันเฮ็ดหลายเที่ยอยู่ดอกจักสิไปลงยามใดก็ช่างมันเถอะ <laughs> นี่ค่ะ ก็สิได้ หม่ำหม่ำหมูสวยๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพ้อกันเนาะค่ะสวัสดีค่ะ